SUPERCHART อันดับที่ 10
มาด้วยใจหรือภัยที่มา
ใจสั่งมาหรือว่าเขาทิ้ง จินตหรา พูนลาภ featuring
ตอบคำถามน้ำตาได้
ยูกิเพ็ญผกา
บอก
ว่ามาเพื่อรักหรืออ้ายตั้งใจมาเพื่อตัวหลอก
ใจสั่งมาหรือว่าเขาทิ้ง หมอลำม่วนๆจากสาวเสียงพินจินตหรา พูนลาภ featuring กับนางเอกหมอลำนามวิหก ยูกิ เพ็ญผกา บอกเลยว่า touch มากค่ะ ปล่อยออกมาได้ไม่กี่เดือนตอนนี้ยอดวิวใกล้แตะหลักล้านแล้วนะคะ แถมยังไต่อันดับแตะ top 10 ในหลายๆ คลื่นวิทยุทั่วประเทศอีกด้วย อย่างที่ 10 อันดับเพลงดัง 90 ลูกทุ่งรักไทย ซิงเกิลนี้ก็เข้าชาร์ตไปยืนอยู่ในอันดับที่ 10 แบบสวยๆ ค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่จินตหรา พูนลาภค่ะ ก็อยากจะกราบขอบพระคุณแฟนๆที่ให้กำลังแรงใจสำหรับ หมอลำนะคะกลอนพิเศษที่ร้อง featuring กับน้องยูกิ ชื่อเพลงว่าใจสั่งมาหรือว่าเขาทิ้ง ก็ไม่ค่อยได้พบได้เจอกันนะคะ ยังไงก็คิดถึง ไม่ทราบว่าแฟนๆสบายดีหรือเปล่าสำหรับจินนี่ก็สบายดีนะคะ ก็ส่งแต่เสียงมานะคะ เพื่อความขอบพระคุณ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังแรงใจไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็จะมีเพลงและหมอลำออกมา เป็นขวัญและกำลังใจให้กำลังใจพี่น้องอย่างนี้อย่างสม่ำเสมอนะคะ ยังไงก็ขอให้รักษาสุขภาพให้มีความสุข หน้าหนาวที่จะถึงก็ขอให้ดูแลสุขภาพร่างกาย ขอให้ร่างกายแข็งแรงแล้วก็ร่ำรวยเงินทองทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณและก็ขอบใจทุกๆคนเลยค่ะ ที่ให้กำลังใจพี่จินค่ะ ถามแน่เด้ออายว่ามาด้วยใจหรือไผ ทิมมา ท่าทีที่เห็นด้วยตา ตอบโจทย์ได้ว่าไอมาเพื่อหาทางไป
คงถือเขาคนนั้น ส่งคืนทุกความห่วงใย บ่มีมองสิปัวหัวใจ
ที่พึ่งสุดท้าย คือน้อง แม่นบ่
คือเหตุหนางอมาขอความหักเพราะเคยหูจักน้องจึงเดาได้
อายบ่ได้มาจริงเต็มที่ก็แค่พักใจนิสัยของคนจังอายหักไผ บ่เคยจีรัง
เบิ่งท่าทางอ้ายคงโดนดีอาการเหมือนโดนย่ำยีมีแผลในใจตกค้าง
ฝืนต่อบ่ได้จะกลับคืนไปก็ไม่มีทางหอบเศษใจหักข้างห่างมาขอ หักจริงสั้น บ่
เที่ยวตัวหล่อนิสัยชี้ก่อเลาะเลื่อยไปทั่วเที่ยวตัวล่อนิสัยชี้ก่อเลาะเลื่อยไปทั่วความชั่วจากอ้ายบ่มีแท้แน่นอน
หวานอ่อนๆสั่นใส่ผู้สาวฟังคำเขาเว้ามวนว่ามาว่าอายหาทางสนหลังจากคนที่เขากับอายคงถูกทำร้ายย้อนอายตัวต่อเขาเลยทิ่มสันบอกจะโง่คงตาวมา
สบตาฟ้องหาความจริงจากอ้ายล่าสุดคนที่รู้ใจอยู่กับอ้ายคือเขาคนนั้น
น้องพอรู้ข่าวว่าอายกับเขาเกิดรอยร้าวรานคำว่าแฟนกันสั่นคลอนทุกนาทีใจ
ฝืนไปต่อบ่ได้ สั่นบ่อายเลยหอบหัวใจคืนมา
บ่ต้องเอาน้ำตา มาอ้างเพื่อหาทางเริ่มใหม่
น้องเข้าใจแล้วว่าชาติเสือต้องไว้ลายคือกันกับอายความจริงใจ บ่มี
ในตอนนี้อยากหาวิธีตัวน้องให้เสือในตอนนี้อยากหาวิธีตัวน้องให้เสือน้องหูเมื่อตั้งแต่โดดแล้วว่าทางไอ้ลวงลาย
มาด้วยใจหรือภัยที่มา ตอบคำถามน้ำตาได้บ่
ว่ามาเพื่อรักหรือไอ้ตั้งใจมาเพื่อตัวล่อยืนยันกับน้องได้บ่ว่าไอ้บ่ได้ ถูกเขาทิ้ง มา
หลักฐานของสายตาอายหลักฐานของสายตาอายสว่างหัวใจของอายบ่เทียงนอสมเสียงต่อการถึกต้ม
ถ้าหลงคารมคำคมจังอายว่ามาด้วยใจ หรือจริงแท้ว่ามาด้วยใจ หรือจริง แท้
ติดตามความเคลื่อนไหวอันดับเพลงได้ที่ FM 90 ลูกทุ่งรักไทย